Nine Game Diary.
โอเคครับ nine GameDiary วันสุดท้ายนะครับ กลับจากทริปสระแก้ว ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ออกจากที่พักฉายสุขบังกะโล ก็กะว่าน่าจะยิงยาวถึงกรุงเทพเลยครับ ก็น่าจะไม่ได้แวะไหนแล้ว ก็สำหรับ อ่า ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายสรุปรวมจะอยู่ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ อ่า รีวิวที่พักวันนี้ก็ค่อนข้างกว้างเลยครับ แต่ผ้าก็ อ่า กลิ่นผ้าจะมีกลิ่นหน่อย อย่างผ้าเช็ดตัวไงครับ เหมือนเราซักผ้าแล้วใส่น้ำยาซักผ้าน้อย กลิ่นมันก็จะอับๆ ส่วนแอร์เย็นครับ แอร์เป็นแอร์ใหม่ ทีวีก็ อ่า ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่เป็นตัว ตัวเครื่องมันคือเครื่องใหม่นะครับ แต่สัญญาณมันไม่ค่อยชัด โดยรวมมันก็โอเคครับ กับสำหรับราคา สามร้อย อ่า ที่นี่มันไม่มีอาหารเช้านะครับ ไม่เหมือนของเมื่อวาน เมื่อวานจะมีอาหารเช้าให้ที่เป็นขนมปังชากาแฟอะไรกันนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงตรงกรุงเทพที่ผมปักหมุดไว้มันประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง อ่า สามชั่วโมงสี่สิบ นาที เพราะอย่างคราวที่แล้วครับ เรา อ่า พักที่ตัวเมืองสระแก้วเนาะ มันก็เลยแบบใกล้หน่อย ตอนนี้มาพักที่แถว อ่า ชายแดนอรัญญประเทศ ก็เลยแบบจะไกลกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ อ่า เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นที่ผมว่าจะแวะตลาดโรงเกลือ แล้วก็ไม่ได้แวะอันนั้น ผมว่ามาเดินตลาดถนนคนเดินแทน ซึ่งถนนคนเดินก็มันก็ถือว่าเป็นตลาดเล็กครับ ก็ถ้าเกิดแนะนำเนี่ยมันจะมีอีกจุดหนึ่ง คือมันจะอยู่ อ่า หน้าโรงเรียนอนุบาลอรัญนะครับ อันนั้นจะเป็นตลาดใหญ่กว่า สำหรับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ผมมา เมื่อวาน แต่ผมไม่แน่ใจว่าตลาดนั้นมีทุกวันหรือเปล่า แต่ ครับ สำหรับคนที่มาวันเสาร์นะครับ ก็ อ่า ลองมาดูได้ แต่ถนนคนเดินตรงนี้อย่า แนะนำว่าอย่ามาเลยดีกว่าครับ หรือว่ามันเป็นเฉพาะวันที่มีตลาดก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะวันที่ผมมาเนี่ย ไอ้ถนนคนเดินตรงนี้มันมีประมาณแบบ เจ็ดแปด ร้าน ถ้าเกิดเทียบกับตลาดที่ผมเดินตรงนั้นนะครับ ตรงหน้าโรงพยาบาลอรัญ เอ่อ โรงเรียนอนุบาลอรัญ เนี่ยครับฝั่งขวาเนี่ยครับ ที่เป็นตลาดที่ผมมาเดิน จะเป็นตลาดใหญ่ เนี่ยครับ โซนที่รถบรรทุกจอดเนี่ยครับ เมื่อวานจะมีตลาดมีร้านขายของเต็มพื้นที่เลย ตลาดใหญ่มาก ของกินเยอะมากด้วยเช่นกัน ตอนนี้ก็เดินทางกลับเส้นหลักครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ไม่ได้แวะสถานที่ไหนแล้ว ขอบคุณ อ่า ไม่สิครับ ยังขอบคุณไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยไป อ่า ปิดคลิปตอนใกล้ๆถึงกรุงเทพ เพราะตอนนี้ค่าน้ำมันก็เมื่อวานที่เติมไปก็เป็นเติมแก๊สเก้าห้านะครับ ปั๊มเอสโซตรงนั้นจะไม่มี อี ยี่สิบ ก็เลยใช้เป็นแก๊สเก้าห้าแทน ราคาน้ำมันตรงชายแดนกับตรงในเมืองตรงนี้ครับ ต่างกันหนึ่งบาท ทั้งๆที่ระยะทางต่างกันประมาณหนึ่งกิโล เออ ไม่สิครับ ห้าประมาณห้ากิโล สำหรับคนที่เติมน้ำมันนะครับ ก็ฮึบไว้นิดนึงมาเติมในเมืองดีกว่า คือเติมใกล้ชายแดนอย่างเงี้ยมันแพง อย่าง อี ยี่สิบ ที่ผมเติมอยู่อย่างเงี้ยครับ ตรงนั้นมันสาม อ่าไม่ใช่เดี๋ยวดูแก๊สเก้าห้า แก๊สเก้าห้าที่ผมเติมมันคือ สามสิบหกจุดห้าห้า มาในเมืองมันเหลือ สามสิบห้า สามสิบห้าจุดหก ไม่แน่ใจ แต่ต่างกันเกือบบาทนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคครับ แล้วไปเจอกันใกล้ๆกรุงเทพครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't Leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
โอเคครับ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็มาถึงบางนาตราดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปกลับรถก่อนเพื่อที่จะเข้าไปที่บางนา เมื่อกี้มาจากฉะเชิงเทรานะครับ เอ่อ มีถนนที่ทำนิดหน่อย โดยรวมแล้วไม่ค่อยติดครับ มันจะมาติดตรงช่วงใกล้ๆถึงตัวเมืองฉะเชิงเทรา นี่ครับก็ อ่า ระยะทางวิ่งไป หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลครับ น้ำมันที่เหลือในถังอยู่ เอ่อ สามขีดพอดี ก็ที่แพลนไว้ก็คือถึงที่พักก็หมดพอดีอะครับ ระยะทางที่เหลือตอนนี้ก็อีก ห้าสิบเก้า กิโลครับ โอ้ย อากาศร้อนมากครับวันนี้ แสงแดด ไม่มีลมเย็นเลย แต่ยังดีครับอากาศที่สระแก้วอะครับ ยังตอนเช้ายังหนาวอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ก็อากาศอุณหภูมิสูงปี๊ด ร้อนมาก ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ เอ่อ กรุงเทพสระแก้ว อุทยานปางสีดา แล้วก็ เอ่อ อุทยานแห่งชาติ อ่า อะไรนะ ตาพระยา เออ อันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเส้นทางก็อยู่ใน อ่า Facebook ใน Game Diary เช่นเดิมนะครับ แต่ก็อันนี้ผมก็เพิ่งรู้ครับว่าไอ้ตัวเส้นทางนะครับ ถึงแม้ผมจะปักหมุดหรือว่าจัดเรียงเส้นทางใหม่เรียบร้อยแล้ว มันก็ยังมีเส้นทางที่แบบพอเรากดในแมปในมือถืออะครับ มันก็จะสลับหาเส้นทางอีกทีหนึ่ง ยังไงก็เช็คกันให้อีกทีให้ดีอีกทีนะครับ เพราะที่ผมไปมานี่ตัวผมเองผมยังหลงเลยฮะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เชิญ อ่า ติดตามรับชมกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ